สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ boonta travel นะคะพาคุณผู้ชมกลับมาที่เกาะคังฮวาโดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ารอบนี้นะคะบุญตาไม่ได้พาไปปีนเขานะคะคุณผู้ชมบุญตาจะพาทุกท่านไปเที่ยวเลาะชมคาเฟ่เก๋ๆเลิศเลิศชื่อดังประจำเกาะคังฮวาโดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังพาแวะเข้าไปที่คังฮวา ชิ ซาอิติริโจตุโอ้ยเนาะภาษาเนาะ <laughs> คือที่นี่เนี่ย มันมีกระเช้าให้เราได้ขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็นั่งเขาเรียกรถอะไรอ่ะไหลลงมาอืมเขาเรียกรถอะไรอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนะคะแต่วันที่เราไปนะคะปรากฏว่า คนเยอะมากนะคะซึ่งตอนนี้ไวรัสก็ค่อนข้างระบาดค่อนข้างเยอะเราก็เลยไม่ขึ้นกันนะคะเราก็เลยแวะชมถ่ายรูปทุยแวะชมถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาที่คาเฟ่แห่งนี้อีกครั้งค่ะคุณผู้ชมแต่รอบนี้เนี่ยพิเศษกว่ารอบที่แล้วคือไม่มีคนจ้า เราสองคนก็มาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปให้ในคลิปมันบรรยายไปแล้วกันนะคะว่าประมาณไหนเนาะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ตากล่องตกขันไดซะเนาะ
저희도 그랬어요. 그 비행기
อืม
아, 그때 지금 웃으면서 얘기해.
นี่ดีก่อน
그때 맨날 그 비행기 뜨는지 안 뜨는지 확인하고. 근데 알고 보니 그 뒤로 계속 떴어.
ปิดเลยจ้ะที่รัก
มาเดี๋ยวเก็บไปตัดเอากัน
อืมบ่แม่นสายไหมบ้านเฮาบ่จัก
เราจะมากินอะไรนะหนูไอศครีม ขุดแป๊บนะคะเขามีเขาเรียกอะไรนะหนูเขาเรียกอะไรดิ ซ่อนบ่บ่บ่อันเขาเอิ้นอหย่างนะ
เสียม
เสียม <laughs> บุ้งกีเหรอเสียมเหรอดูนะโอ้ยพากันมากินดินกินหญ้าเนาะแต่ลิตน <laughs> คือพากันมากินดินกินหญ้า พากันมากินดินกินหญ้าเป็นไงแซ่บบ่รสชาติเป็นไง
มันออกขม
บ่ขมไอศครีมอ่ะอืม
ๆก็แซ่บ
อืมได้อยู่เดียว
ได้อยู่รสชาติ
อืมอืมนะอันนี้ลองอืมได้อยู่เดี๋ยวก่อนอืมโอ้ยอ่ะอีกมุยอ่ะดูน้องดำน้องทำอะไรอ่ะหนูทำอะไรอ่ะลูกมันเป็นไง
ใส่นี่แซ่บกว่าเจ๊
อืม
ใส่นี่แซ่บกว่า
อืมอืมไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้วจ้าพากันกินขยะกินดินกินดอน
ซ้ำ
เป็นแนวกินพากันมากินค่ะแม่นแม่เจ๊กำลังเอาออกอยู่นะต้องหนูหนูอู้สวยจังเลยอ๋อมีสระว่ายน้ำบ่อ่าอ๋อมันมีอันนี้เด้มันมีอันเนี้ยเนาะก็เอิ้นหยังนะคือจังรีสอร์ทอ่ะอ่ามีสระว่ายน้ำตรงนู้นตอนนี้นะคะหลังจากที่เราทานกาแฟแล้วก็ไอศครีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนดินดอนนะ <laughs> เราก็มาชมธรรมชาติกันสักครู่ก่อนที่จะย้ายคาเฟ่นะคะเราจะพาผู้ชมไปเที่ยวคาเฟ่ที่เป็นสปาคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่เก๋ๆชื่อดังของคังฮวาโดนะคะโอ๊ยต้องคอยถือหมวกตลอดนะคะไม่งั้นหมวกของคุณจะปลิวนะไปแล้วนะคะที่นี่ไม่ได้มีแค่คาเฟ่นะคะยังมีโรงแรมให้ได้มาพักกันด้วยนะคะรู้สึกว่าเมื่อกี้จะมองเห็นมีสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะแต่บ้านเรามันใกล้เกินไปอะเนาะใกล้เกินไปที่เราจะนอนถึงอยากนอนก็ไม่ได้นอน <laughs> ถึงเราจะอยากนอนกันแค่ไหนเราก็ไม่มีโอกาสได้นอนนะคะสามีไม่ให้นอนนะเรามาหลายรอบแล้วนะคะเราจ้องจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะแต่ก็มีคนเราก็ถ่ายเสร็จแล้ว นี่ไงเมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าเขามีสระว่ายน้ำ สวยอะหนูเนาะ นี่นะคะจะมีคาเฟ่เยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกนั่งนะคะมุมตรงนู้นนะเราขับเลยมาแล้วนะคะจะมีคาเฟ่เก๋ๆหลากหลายสไตล์ให้เราได้เลือกนั่งนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนี้กันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเพราะว่าดูสิคะคุณหุยหนูถ้าเป็นกลางคืนอ่ะคงจะสวยมากเลยเนี่ย โอ้ยทำยังไงเนาะสาถึงจะให้นอนนะคะ อุ้ยเลิศอะหนู โอ้ my god อุ้ยเนี่ยมันเป็นห้องพักนะมีรูปห้องพัก โอ้ เอ้าทำไมก็จอดตรงนี้อ๋อ เขาเอามาตกแต่งเฉย อืมอุ้ยหนู เลิศ เลิศเลิศนะคะใครจะมานอนแนะนำที่นี่เลยนะคะเรายังไม่นอนนะแต่ว่าเราดูจากรูปแล้วสวยอะ เราอยากนอนเหมือนกันนะแต่ว่าสามีไม่ไม่มีทางให้มานอนหรอกไม่นอน อุ้ยหนูนี่คนนี้ก็เป็นคาเฟ่ อ่า คาเฟ่ อุ้ยเลิศอะหนู อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเลิศมากแม่ โอ้ my god โอ้ หมวกหมวกร่วงนะคะเดี๋ยวซื้อให้เกียรติกันแป๊บนึงโอ้ยหนูไปทางไหนกันดิ ไปไหนกันดิ ทางนู้นเหรอ โอ้ยหนูเลิศเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยเลิศอ่ะ โอ้ย เย็นแน่หนู โอ้ยเลิศ โอ้ my god โอ้ my god ว้าว โอ้ย อุ้ยเลิศ
ไปลงทะเลอยู่ที่
ลงทะเลเนาะเฮาเนาะ โอ้ยเลิศอะหนู เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันเป็นทางไปไหนนะ อ๋อมันเป็นทางลงไปทะเล บ่แม่นสิมาพอบอกพี่บาอยู่นี่บ่ โอ้ยเลิศอะ หนูทำคลิปให้เจได้ปะทำคลิปตอนเจเดินลงไป แนวนอนแบบนี้นะที่รัก อุ้ยเลิศ คุณนะจากที่เดินไม่สวยก็จะพยายามเดินสวยเพราะน้องถ่ายคลิปอยู่นะคะ <laughs> น้องบอกนี่เจ้มึงเดินสวยแล้วใช่ไหม <laughs> อุ้ย ที่รักขอขอหมวกด้วยค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ วันนี้ cafe day นะคะ เราจะตะตะเวนเลาะ เลาะชมคาเฟ่กันนะคะ โอ้ my god โอ้ อุ้ย รู้สึกว่าจะมีนักร้องมาด้วยเหรอบางวัน โอเคค่ะที่รัก โอเคค่ะ พอได้เลยจ้ะ โอ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้ my god โอ้ โอ้เย็นสบายจังเลย โอ้ สดชื่นเลย เนาะเนาะโอเคสบายมากนะคะตรงนี้ นี่คือเกาะนะคะที่นี่คือเกาะนะคะ โอ้ my god เราเดิน ขึ้นมาจากข้างล่างนะ ก็จะหอบนิดนึงนะคะ สวยๆอะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไป สู่อุ้ย สวยอะเนาะ ใครเป็นสายคาเฟ่นะต้องมาที่นี่เลยนะ เยอะมากนะคะ โอ้ my god โอ้ my god มีหลากหลายอารมณ์ให้คุณได้เลือก เลือกชิลเลือกชมนะคะ มีหลายอารมณ์มากค่ะที่รัก โอ้เลิศอะเนาะ อุ้ยเลิศอะเนาะ หมื่นสี่หมื่นบอกว่า Cafe Tour ใหญ่มากนะคะเกาะแห่งนี้ โอ้ my god โอ้ข้างในก็มีนะคะ ข้างในก็มีอีกอ่ะ โอ้ สวยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมสวยๆนะคะที่รัก ตรงนี้สวยใช่ไหม โอเค ค่ะ เสียง เกาหลีตกน้ำ ว่า เกาหลีตกน้ำ แม่นแบบมันใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม เราอยากจะนั่งแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ มีแบบหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบเกาหลี outdoor แบบสไตล์ยุโรปก็มี โอ้ยไม่น่าละรถเยอะ เพราะว่ามันใหญ่มาก โอ้โหอันนี้เป็นแหล่งรวมคาเฟ่ สีสันต่างๆ โอ้ my god เห็นดิฉันไหมคะ ดิฉันอยู่ในกล้อง โอ้ โอ้ เย็น โอ้ยหนูเย็นแฮะ อ๋อ อ๋อ มองนี้สดชื่นแห้งไหมลมมันพัดมาโอ้พอมาถึงมองนี้เย็นเย็น แม่นแม่นแม่น อุ้ยรอดอ่ะ อันนี้นะฮะเลิศมากน่ารักมากนะ โอ้ยดูเสียงสิคะทุกคน ฟังเสียงสิ เสียงจักจั่น อุ้ยรอด อุ้ยรอด อ๋ออ๋อ คาเฟ่ อุ้ยรอดนั่งปะล่ะหนูอยากนั่งปะ
ยังบอกเขาเขาเบิ่ง
อุ้ยรอด
นั่งเจ็บแก้วอุ้ย
อุ้ยรอดรอดรอด
นี่นี่มองจอดรถจะมี
อืมอืมมีรถตามมาบ่มีเนาะ อุ้ยรอดเดี๋ยวจอด โอ้โอ้ อุ้ยรอดอ่ะ เหยียบเอาต้นไม้เขาซะเนาะสู อุ้ยรอดอ่ะ โอ้รอด คาเฟ่เยอะมากรีสอร์ทเยอะมากแมนชั่นพูลวิลล่าเยอะมากๆอันนี้ก็เป็น camping car เออวีข้างๆทุ่งนา โอ้ยถ้าอยากมาฟินที่นี่นะไม่ต้องไปถึงภาคใต้เลยเนาะ camping camping car โอ้ข้าวโพด อุ้ย คาอูซูโตล ว้าว คาอูสโตคาอูสโต ยา โอ้ยรอดอ่ะโอ้ย ชั่นเยอะมากนะคะเกาะที่นี่นะคะทั้งแพนชั่นทั้งพูลวิลล่าทั้งคาเฟ่โอ้ยเลิศ โอ้ยตายแล้ว โอ้ my god ว้าว โอ้ย ตาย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 อุ้ยเจหลงรักเขานี่อีหลีเด้หนู เนาะ เอ้ย ไม่ใช่เขา เกาะ เรอีซด เรอีจด โอ้ คือมีขนำเพื่อชีวิตอยู่อย่างเนี้ย เฮ้ยเลิศ เลิศเลิศเลิศ บักพริกโอ้ยบักพริกเต็มตู้เนาะสิซื้ออีกก็ได้ สั่งบักพริกไทยมาพร้อมเลย เจคือเอาไว้นะคือเล่นๆนะถ้าเปิดร้านขายไก่ย่างบออยู่ในเกาหลีนี่แหละแล้วข้าวเหนียวไก่ย่างอ่ะเปีย มันแบบป้าดเบิ่งนะ บ้านเฮา แฟนฉันโอ้ยเลิศอ่ะ อืม อุ้ย อุ้ยหนูเลิศ อุ้ยน่ารักอยากแวะบ่ มาทันเลยไหม สนามกอล์ฟเกาหลีนะ อุ้ยอันนี้อันนี้งาม เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเลิศ ของป่า โอ้ยรถขึ้นหลายเถอะล่ะ อ๋อมีหมองจอดอยู่ แม่นบอก ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ที่ชื่อดังอีกแห่งหนึ่งนะคะ โกรีพยอย มันเป็นสปาคาเฟ่ใช่ไหมหนู เห็นพวกเราไหมคะในกระจก เห็นพวกเราในกระจกไหมคะ หนูโลดหนู ล้างมือก่อนมันปะ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็มาถึงการบรรยายอีกครั้งนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ชื่อดังนะคะของเกาะคังฮวาโตแห่งนี้นะคะทุกคนค่ะฟินมากนะคะที่นี่จะมีหลายชั้นนะคะสามชั้นด้วยกันนะคะแต่ละชั้นก็จะมีการตกแต่งการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะมีทั้งอ๋อ ในมุมของการทำสปาเท้านะคะซึ่งเจ๊ไม่ได้ทำเล็บไปนะคะก็เลยไม่ได้ทำนะคะ <laughs> เอาไว้รอบหน้าถ้าได้ทำเล็บเท้าจะไปนั่งแล้วก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะดูสิคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยรสอ่ะรสมากนะคะและก็สำหรับคังฮวาโดเกาะคังฮวาโดแห่งนี้นะคะเหมือนที่บอกไปนะคะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเอาจริงๆ ไปทุกวันใช้ระยะเวลาในการไปทุกวันอาตีไปหนึ่งเดือน บุญตาคิดว่าไม่สามารถไปได้ทั่วถึงนะคะโอ้โหถ้าจะมานั่งอ่านว่ามีที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอะไรบ้าง คลิปนี้คงไม่พอเอาจริงๆนะคะซึ่ง ไปเถอะค่ะ <laughs> ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว ที่แบบว่าไปได้ครบรสเลยนะคะแนะนำที่นี่เลยนะคะคังฮวาโตนะคะเกาะ คังทุยเกาะคังฮวาโตนะคะที่เมืองอินชอนแห่งนี้นะคะเหมือนที่บอกไปนะคะว่าอยู่ เขตระหว่างคิมโพแล้วก็อินชอนนะคะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงโซลด้วยนะคะก็ ใช้ระยะเวลาไม่นานในการเดินทางไปนะคะแล้วก็สามารถขับรถข้ามเข้าไปในเกาะได้เลยนะคะทริปต่อไปคุณผู้ชมจะไปที่คังฮวาโดอีกค่ะเอาบอกตรงๆเลยว่าหลงรักที่นี่แบบว่า Oh my god I love I love this place นะคะ I รักที่นี่มากเลยนะคะฉันรักที่นี่ฉันรักเขานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆการ กดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะก็อย่าลืมกด ถูกใจให้ด้วยนะคะเออจะได้เป็นกำลังใจในการขยันตัดคลิปนิดนึงนะคะจริงๆอันนี้ไปมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะแต่เพิ่งมาขยันตัดคลิปเพราะว่า พรุ่งนี้จะไปอีกค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับทริป Cafe Tour วันนี้นะคะก็คงจะต้องใกล้ได้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะช่วงนี้ก็ดูเอ่อ
ภาพภาพนิ่งไปนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคือฟินมากนะเอาจริงๆอยากไปนอนมากแม่นะคะใครไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะยังมีเอ่อสถานที่แบบเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะโดยเฉพาะคาเฟ่นี่แบบเก๋ๆเลิศๆมากมายหลากหลายสไตล์ให้คุณได้เลือกชิลได้เลือกชมได้เลือกไปรีแลกซ์กันได้ตามสบายเลยนะคะก็เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอืมเดี๋ยวจะมีที่อยู่ให้เมื่อกี้นะคะก็ไปเอ่อจะใส่ที่อยู่ไว้ให้อีกทีนึงด้วยนะคะก็ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะยินดีตอบอันนี้คือที่อยู่สำหรับเมื่อกี้ที่เห็นนะคะเป็นที่อยู่สำหรับคาเฟ่ตรงนี้ค่ะที่มันจะเป็นแหล่งรวมคาเฟ่ที่ให้ดูเมื่อต้นคลิปนะคะ อุ้ยเยอะมากแม่อันนี้ค่ะไปเลยค่ะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะก็เรารู้สึกว่าเราหลงรักที่นี่กันมากมายเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ <laughs> ทริปหน้าเจอกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับคังฮวาโดแห่งนี้นะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะกลับนะคะเราไปแวะตลาดอาหารทะเลสดนะคะแต่ว่า ไม่มีคนนะช่วงโควิดนะคะอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะสวัสดีค่ะ